สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะ หน่วยที่ 5 จะพูดถึงการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ฉะนั้นการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางหมายถึงอะไร เขาบอกว่าในเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางเนี่ยมันเป็นวิธีการวิเคราะห์ หรือว่าระเบียบวิธีทางสถิตินั่นเอง เพื่อใช้วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น เพื่อเป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดในชุดนั้น หรือพูดง่ายๆว่าการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ก็คือเราต้องการอยากจะรู้ค่าที่มันอยู่ตรงกลางของข้อมูลนั้นๆนั่นเองนะคะ แต่คราวนี้ในเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีวิธีการหาได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ แต่ที่นิยมใช้กันมากที่สุด ก็จะมีอยู่ 3 วิธีด้วยกัน ดังนี้ 1. การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ หรือที่เราเรียกว่าค่าเฉลี่ย ถ้าแบบเรียกง่ายๆสั้นๆเนาะจะเรียกว่าเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเอง กับ 2 ค่ะ มัธยฐาน นะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ คือการหาฐานนิยม ฉะนั้นทั้ง 3 ชนิดตรงนี้หรือว่า 3 วิธีตรงนี้นะคะ มันคือการวัดค่าที่มันอยู่ตรงกลางของข้อมูลนั่นเอง เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลในชุดอื่นๆนะคะ ที่เราต้องการศึกษา ดังนั้นทั้ง 3 วิธีนี้นะคะ อาจารย์ก็จะแบ่งหลักการหาออกเป็นแต่ละวิธี อย่างวันนี้เราจะพูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันก่อน หรือที่เราเรียกว่าค่าเฉลี่ยนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย การที่เราจะหาการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางเนี่ย เราจะต้องทำความรู้จัก กับ ลักษณะของข้อมูลนะคะ ลักษณะของข้อมูลจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีใหญ่ๆ นั่นคือ 1 ข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ กับ 2 ข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะชี้แจงให้ฟังว่า ข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่เป็นยังไง หลักการดูยังไงว่าโจทย์ข้อนี้มันเป็นรูปลักษณ์ที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ กับข้อมูลที่แจกแจงความถี่เป็นยังไง ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะบอกทริคในการดูนะคะ เวลาเห็นโจทย์ปุ๊บเราจะได้รู้ว่าอ๋อโจทย์ข้อนี้เป็นข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่นะ โจทย์ข้อนี้เป็นข้อมูลแบบแจกแจงความถี่นะ มันจะได้ทำให้เราดูง่ายขึ้น แล้วก็จะได้หาหรือว่าทำแสดงวิธีทำหรือว่าขั้นตอนเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ คราวนี้ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปพูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิต สิ่งแรกที่เราต้องรู้นะคะ นั่นคือสัญลักษณ์แสดงผลบวกหรือว่าสัญลักษณ์แสดงผลรวมนั่นเอง มันใช้ได้2แบบค่ะ จะเรียกว่าเป็นผลบวกหรือว่าผลรวมก็ได้นะคะ มันคือตัวเดียวกันนะคะทุกคน ฉะนั้นสัญลักษณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะเขียนเหมือนตัว M เนาะ M ตะแคงมาทางด้านซ้ายมือนะคะ ถ้านับจากที่เรามองเห็นจากหนังสือนะคะ จากในกระดาษ จะเห็นว่าเหมือนคล้ายๆตัว M นะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกอะไรนะ ตะแคงไปทางด้านซ้ายมือ หรือว่าเอียงไปทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะคะ เราอ่านว่าตัวนี้เราอ่านว่า sigma หรือ summation เพราะฉะนั้นแล้วแต่การเรียกของพวกเราว่า เราจะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้จะเรียก sigma ก็ได้หรือเรียก summation ก็ได้ ฉะนั้นสำหรับอาจารย์อาจารย์จะติดใช้คำว่าเป็น summation มากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้โปรแกรม Excel มันจะเห็นคำว่า sum เนาะ sum นะคะ บางคนก็จะใช้เป็นคำนี้มันง่ายกว่าในการจำ หรือบางคนบอกอาจารย์ขอเรียก sigma ก็ได้ค่ะไม่ผิด เพราะฉะนั้นเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์ตัวนี้จะใช้แทนคำว่า sigma หรือ summation หรือว่าพูดง่ายว่าอ่านว่า sigma ก็ได้อ่านว่า summation ก็ได้ แต่คราวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันใช้แทนคำว่าผลรวม หรือผลบวกค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าถ้าไปเจอคำว่าสัญลักษณ์ summation มันหมายถึงว่าเราต้องการนำจำนวนที่เราศึกษานี้จับมาบวกกันนั่นเองนะคะ หลักการง่ายๆถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ summation หรือ sigma ตัวนี้จำไว้เลยว่า ตรงโจทย์ตรงนั้นต้องการให้เราบวกข้อมูลนั้นๆเข้าด้วยกันนั่นเองนะคะจำไว้นี่คือหลักการนะคะทุกคน แต่คราวนี้อาจารย์อยากจะให้ดูสักนิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ อาจารย์ก็เลยบอกว่า สมมุติเราไปเจอสัญลักษณ์ sigma นะคะ หรือว่าสัญลักษณ์ summation ตัวเนี้ย หรือว่าอีตัว m ตะแคงตัวเนี้ย มันจะมีตัวบ่งชี้บ่งบอกอะไรเราสักอย่างหนึ่ง นั่นคือมันจะมีตัวกำกับว่า summation i เท่ากับ 1 แล้วก็ถึงด้วย n นะคะ มันจะเขียนภายใต้ตัวอะไรนะเขาเรียกใต้ตัว summation แล้วก็เหนือตัว summation ตัวที่อยู่ใต้ตัว summation ตัวนี้หมายความว่าจำนวนที่เริ่มต้นตัวแรกนะคะ ตัวแรกนะที่นี้ไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วย 1 ก็ได้ อาจจะเริ่มด้วย 2 3 4 ก็แล้วแต่โจทย์จะกำหนดให้เราเริ่มนะคะทุกคน ส่วน n ตัวนี้คือจำนวนสุดท้ายหรือว่าจำนวนสิ้นสุดของข้อมูลชุดนั้นนั่นเอง เขาก็เลยบอกว่าให้มันเป็น n ซะ เพราะเราไม่รู้ว่าสิ้นสุดมันจะเป็นจำนวนที่เท่าไหร่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเราไปเจอคำว่า summation i เท่ากับ 1 ถึง n นะคะ มันหมายถึงผลรวมของจำนวนข้อมูลตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปเรื่อยจนถึงตัวสุดท้ายก็คือตัวที่ n นั่นเอง นี่คือที่มาที่ไปนะคะ ถ้าเราไปเจอสัญลักษณ์ summation แล้วเจอเครื่องหมายตรงที่ว่า i เท่ากับ 1 ถึง n นะคะ แบบนี้เวลาการเขียนนะคะทุกคนต้องย้ำให้ทุกคนทราบนิดนึงนะคะอ่ะเมื่อตะกี้อาจารย์บอกแล้วว่าถ้าไปเจอคำว่า summation i เท่ากับ 1 ถึง n มันหมายถึงผลรวมของจำนวนอะไรก็ไม่รู้นะคะ โดยเริ่มต้นที่ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่ n แต่ถ้าสมมติหนูไปเจอคำว่า i เท่ากับ 2 นะคะ i เท่ากับ 2 ถึง n หมายถึงผลรวมของจำนวนข้อมูล แต่จะเริ่มที่ตัวที่ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่ n นั่นเองนะคะ n หมายถึงจำนวนข้อมูลตัวสุดท้ายที่เราศึกษา แต่เรายังไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายมันคือเลขอะไรนั่นเองนะคะ อย่างเช่นอาจารย์เลยยกตัวอย่างให้ดูว่า summation i เท่ากับ1ถึง4เห็นไหม n ของเรามีค่าเท่ากับ4แล้ว เพราะเรารู้ตัวสุดท้ายแล้วว่ามันคือเลข4นั่นเองนะคะ หรือว่าจำนวนข้อมูลตัวสุดท้ายคือตัว4นะอ่ะฉะนั้นเขาบอกว่า summation i เท่ากับ1ถึง4 bi bi ตัวนี้เปรียบเสมือนเป็นข้อมูลค่ะ ข้อมูลชุดนี้ศึกษาตัว b นั่นเองนะคะ bi ก็คือ b เริ่มต้นที่ตัวที่ 1 ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวที่ 4 หรือพูดง่ายๆว่าถ้าเราไปเจอคำว่า summation i เท่ากับ1ถึง4ของ bi นะคะ มันก็จะหมายถึงผลรวมของจำนวนข้อมูลของตัว b นะคะ ตัว b จำนวนข้อมูลของตัว b ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นั่นเอง ผลรวมคือการทำอะไรกัน หรือถ้าเราเขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะ เมื่อกี้เป็นข้อความ ถ้าเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือเอา b1 บวก b2 บวก b3 บวก b4 เพราะเขาสิ้นสุดที่ตัวที่ 4 ฉะนั้น bi ก็คือเริ่มต้นที่ตัวเท่าไหร่ เริ่มต้นที่ i เท่ากับ 1 นะคะ i เท่ากับ 1 ก็คือ b1 b2 b3 b4 เหมือนตรงนี้ที่อาจารย์ได้อธิบายให้ดูนะคะทุกคน ถ้าอยู่ในรูปของข้อความก็คือผลรวมหรือว่าผลบวกของจำนวนข้อมูลของตัว b ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 เพราะมันสิ้นสุดที่ตัวที่ 4 นะคะ นี่คือเหตุผลและความเป็นมาเป็นไปของการใช้ summation หรือ sigma นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปถัดไปอาจารย์จะพูดถึงการนำไปใช้บ้างแล้วนะคะ ก็คือเขาจะให้เป็นผลบวกพวกเรามา อย่างเช่นเหมือน b1 บวก b2 บวก b3 บวก b4 ให้หนูเปลี่ยนอยู่ในรูปสัญลักษณ์ summation เรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนได้รูปลักษณ์ไหนบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปถัดไปค่ะ